หวัดดีคนธรรมดาทุกคนด้วยนะครับผมไทยมาริโอครับ ก็คลิปนี้อยู่กับเกม Portal Knights ครับผมกับ อี พี ที่ หก แล้วนะครับผมก็อยู่กับเออด่านทรายกรีดร้องนะครับผมก็โอเค อี พี ที่หกนี้ครับผมก็จะเป็นเออด่านทรายกรีดร้องใช่ไหมก็จะมีอยู่สองคนนะครับผมก็แร่ที่อยู่ที่นี่ก็จะเป็นแร่ทองแดงกับทับทิมแล้วก็บล็อกทรายนะครับก็มีแค่นี้นะครับผมก็โอเค แล้วผมจะออกตามหาสองคนนะครับผมโอเคแล้วเราก็เจอแล้วครับคนหนึ่งนะ สำรวจสุสานเก่าเพื่อค้นหาของเอ่อเครื่องรางครับผมอุ๊ยอุ๊ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอเค อุ้ย คัมภีร์ผี โอเค โอเคครับเราก็ต้องสำรวจรู้สึกว่าเราจะต้องสำรวจที่นี่นะครับผม โอเคผมโดดลงมาเลยนะ โอเค โอ้มีปลาหมึกด้วยทุกคน โอเคผมผมไม่กลัวนะทุกคนผมไล่ฟันเลยคือตอนนี้คือผมอึดมากเลยเว้ย คือผมไม่จำเป็นต้องหลบเลยนะคือผมไล่หัวได้เลยพอฆ่าได้ก็ได้เลือดนะผมก็ โคตร โอ พี ผมบอกเลยก็โอเคอันนี้อะไรเนี่ย โหไฟโคตรหรูครับทุกคน โอเคเรียบร้อย อุ้ยคัมภีร์อะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวผมลองใช้กันนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเค ฟึบ โอเคเอา อ๋อคือมันจะทำความเสียหายให้กับศัตรูแต่ว่าก็จะทำความเสียหายให้กับเราด้วยนะครับผมก็ อันนี้ก็จะเป็นคัมภีร์ผีนะครับ <laughs> ผมขอเรียกงี้แล้วกัน โอเคอุ้ย เก็บครับผม เชดโด ได้เครื่องรางนะผม เดี๋ยวผมต้องเอาเครื่องรางไปส่งนะครับผมก็ ซึ่ง เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะแบบ ผมสามารถเก็บไว้เองได้ป่ะแบบไม่ส่ง quest แล้วมันเนี่ยขโมยของโบราณสถาน <laughs> ก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ teleport เลยนะ โอเคครับเราก็จะเอา quest มาส่งคนนี้นะครับทุกคน โอเค เฮ้ยเอากระเป๋าเต็ม เวรกรรม โอเคครับเราก็จะส่ง quest กันเลยนะครับทุกคน ก็โอเคได้ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็ได้ ยามานะผมแล้วก็เอ้ย หน้ากากครับผมอันนี้เป็นหน้ากากนะครับ โอเคเราต้องหาคนอีกคนนึงนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเราเดินหากันเลยนะไม่ใช่ปัญหาครับผมโอเคครับตรงนี้ก็จะมีปราสาทใกล้ๆนะครับทุกคน โอเคเราเปิดกันมาเลยนะครับ อุ้ย โอเคครับผมยืนตีนะทุกคน อุ้ยแต่มอนนี้อึดมากนะทุกคน อุ้ยตีแรงด้วยเนี่ย โอเค โอเคครับ แล้วก็ฆ่าตายหมดทุกคนแล้วนะทุกคน ก็โอเคผมเดี๋ยวผมขอโดบยาก่อน นี่ครับผม เราก็เจอคนอีกหนึ่งคนแล้วนะครับ โอเค เราต้องเอาของมาแลกนะครับทุกคน นี่ อ้าว ใส่ไม่ได้อีก อือ โอเคครับ เราแลกของมาเลยนะครับทุกคน เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย ทุกคน ดูดีมีของขายด้วยอะ นี่ผมมีหน้ากากด้วยนะ มี โอ้ มีพวกชุดขายเต็มไหมทุกคน บล็อกอีกขนาดใหญ่ เอ่อ โอเค โห เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับทุกคน นี่ โอเค เฮ้ย ผมว่าเอาของมาขายดีกว่านะทุกคน อืม อันไหนผมคิดว่าไม่ใช้ เอ้ย อันนี้ไม่น่าได้ใช้ก็ขายให้หมดเลยแล้วกัน โอเค อันนี้ก็ขายให้หมดเลยครับ อันนี้ผมก็ขายนะ ขายครับผม ขาย <laughs> โอเค อันนี้ก็ขายนะครับ กระดูกขายไปเลย เออ ผมคิดว่าพวกนี้ขยะหมดเลยนะ บล็อกไม้เหรอ อันนี้ผมอาจจะไปสร้างบ้านเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะ โอเค ฟันโบราณก็ขายครับผม แร่ทับทิมเดี๋ยวค่อยฟาร์มใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวของพวกนี้ค่อยฟาร์มใหม่ก็ได้ครับผมไม่เป็นไรนะ เพราะมันหาฟาร์มได้ง่ายๆนะครับผม ก็โอเค หิน portal ก็ ผมว่าเอาไปขายเลยดีกว่าทุกคน ผมว่ามันโคตรค่อนข้างที่จะรกเลยอะ โอเค อืม หินนี้ก็ขายนะครับ อุ้ย ไอ้นี่ขายได้วะ โอเค อันนี้ผมขายเลย เดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ <laughs> ขายครับผม อันนี้ก็ขาย ขาย โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ อุ้ย ทุกคนแต่ผมอยากได้เนี่ย คือ skill นี้ก็คือ อ๋อ น่าจะเป็นอันเดียวกันกับคัมภีร์นะครับ ผมไม่เอาดีกว่า ผมซื้อหน้ากากนี้มาดีกว่าโก้ดีครับผม โอเค ซื้อครับผม ซื้อให้หมดเลยนะ โอเค แล้วก็ซื้อครบเซตเลยนะครับทุกคน โอเค บอกลาครับผม โอเค แล้วก็ทำภารกิจเสร็จแล้วนะครับ ก็ quest ก็ กลับไปหานักบุญมาเรีย โอเค เฮ้ย อันนี้มันเป็น อ๋อ เป็นของ quest ของกุญแจนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะมาดูก่อนนะครับว่า status มัน เออ อ๋อ ก็คือมันไม่ใช่ชุดเอาไว้สลับไอ้นี่ครับผม มันเป็นชุดไว้สำหรับ เออ ใส่ costume ครับผม โอเค นี่ โอเค ใส่ให้หมดแล้วครับทุกคน นี่ นี่หน้ากากครับทุกคน เฟี้ยวปะล่ะ โอเคครับ ผมคิดว่าหมวก หมวกคนเหมืองผมไม่น่าใช้นะครับ ก็ ผมคิดว่าผมก็น่าจะทิ้งเลยนะครับทุกคน ก็เสียดายครับอุตส่าห์ครับมานะ โอเค แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม อันนี้เราก็กลับมาใช้ท็อตก็ได้ไม่เป็นไรนะ แต่ผมไปโดเอาจากโบราณสถานเอาละกัน โอเคครับ เราก็จะเอา quest มาส่งคนนี้นะครับ โอเค แล้วก็ได้เวลนะครับผม เฮ้ย อะไรอะ ปลาหมึกครับทุกคนสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อน ใช่ครับเป็นสัตว์เลี้ยงนะโอเค เราก็จะ ทิ้งเออหนูตัวนี้ไปเลยนะครับผมโอเคเราอุตส่าห์ผจญภัยด้วยกันมาตั้งนานต้องลากันแล้ว <laughs> โอเคครับ ทิ้งไปเลยนะ ก็โอเคครับเออ ต่อไปที่เราต้องตามหาคือเราต้องตามหาเออ ยังไงอะเราเราต้องตามหาเออประตูเออ เอา อันนี้เอามาทำไมวะเนี่ยชิ้นส่วนโทเทมหนอน โอเคครับผมเดี๋ยวเราเก็บไว้ด้วยก็ได้ครับผมเออ โอเคครับทุกคนเราก็จะตามหาประตูกันนะครับผมประตูที่จะไปแมปต่อไปนะครับก็ผมก็มีเข็มทิศนะผมซึ่งมันจะเป็นที่บอกประตูครับซึ่งไอ้แดงๆนี่ไม่ใช่ที่บอกนะครับซึ่งเราต้องกด นี่ครับผมมันจะ บ่งบอกทิศประตูครับผมเป็นสีฟ้าๆนะครับผมเราก็เดินไปเรื่อยครับผม ซึ่งถ้าเกิดเรายิ่งอยู่ใกล้ประตูประตูมันจะยิ่งเออแบบไม่ใช่ประตูดิแสงมันจะยิ่งกว้างขึ้นนะครับทุกคน ก็โอเคเดี๋ยวเราหาประตูกันก่อนเลยนะครับ นี่ครับผมทุกคนก็เจอประตูแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมเก็บไม้เอา หิน portal มาแทนนะครับผม ก็โอเคต่อกันเลยครับผม โอเคดูกันครับว่ามันปลด map อะไรนะครับก็นี่ครับผมมันปลด map ไอ้ตรงนี้นะ ก็โอเคแล้วก็จะ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะมีอีกประตูหนึ่งนะครับผมผมคิดว่า โอ้โอเคไม่มีครับผมก็ เออมันน่าจะไม่ต้องใช้นะเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็โอเคเพราะว่าเราปลดมาจากตรงนี้แล้วใช่ปะซึ่งประตูนี้มันก็ไม่ต้องใช้นะครับมันก็มาตรงนี้เลยนะครับผม ก็โอเค เอออันนี้อะไรเนี่ยมีกิจกรรมโอเคเราจะไปเกาะนี้ต่อเลยนะครับผมก็เป็นโปรโมชั่นละกันนะครับผมซึ่งคลิปมันจะไวนะครับก็โอเคเดินทางกันเลยครับผม โอเคครับก็มาอยู่กับด่านอะไรก็ไม่รู้นะครับซึ่งด่านนี้ไม่มีประตูนะครับก็ เราก็เออจะมาสำรวจกันนะครับเราก็จะหาคนสองคนนะ แล้วก็แร่ที่มีก็จะเป็นเออมรกตพฤกษาผมแล้วก็แร่ทองแดงนะครับซึ่งเราต้อง ตามหาคนนะครับก็เอ้ยอะไรเนี่ย ชนะแพรอทอ๋ออันนี้เป็น quest ของกิจกรรมนะของเกาะนี้ซึ่งผมมามันก็มี quest พอดีเลยนะ ก็โอเคอ๋ออันนี้ก็จะเป็นแร่มรกตซึ่ง เออ ยังไงดิผมคิดว่าไม่ต้องใช้นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมต้องเอาชนะไอ้ตัวนี้นะครับผมหรือเปล่าวะ อ๋อใช่ครับผมต้องเอาชนะนกนะครับผม โอเค โอเคชนะได้แล้วครับผม โหเยอะเนี่ยนกนกเยอะเอ้ยจะตายจะตายจะตายเพิ่งสังเกต เอ้าโอ้โหโดนนกจิกตายพระเจ้า โอเคครับผมก็ได้จัดการนกไปเอ่อ ซึ่ง อ๋อ ยังเหลืออีกเหรอ โอเคซึ่งถือว่านกนกเก่งอยู่นะทุกคน ก็ไม่ธรรมดานะนกพวกนี้ โอเคตีไปแล้วผม โอเคทุกคนผมก็เจอสมบัติแล้วทุกคน วิ เจอหนอนครับโอเคฆ่าหนอนก่อนเลย วิ ที่หุ้มก่อศีรษะทุกคน โอเค เออมันเท่ากันนะครับแต่ก็ ต้านทานพลังเวท อืมผมว่า หมวกนี้น่าจะดีกว่า <laughs> ครับผม ก็น่าจะดีกว่านะก็โอเคผมก็ ผมก็ทิ้งเลยแล้วกัน มันมันไม่ได้ใช้อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมต่อบล็อกขึ้นมาก่อนนะทุกคน โอ้โหซึ่ง ถือว่ากว้างมากๆเลยครับแมปนี้ก็ คือผมคิดว่าแทบจะไม่ต้องสำรวจอะไรเยอะผมแค่หาคนพอหาคนเสร็จก็ไปแมปอื่นเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมต่อบล็อกก่อนนะครับ โอเค โห ไอ้นกพวกนี้เยอะมากครับทุกคน โอเค ฟึบ อุ้ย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  อุ้ยซึ่งเออไอตัวนี้มันหลบไม่ได้ครับทุกคนมันพุ่งแบบมันมันตีเราโดนเลยนะ ซึ่งผมพยายามกิ้งหลบแต่มันก็หลบไม่พ้นนะครับ ก็โอเค ฟึบ ฟึบ โอเค ฟึบ <laughs> อ้าว โดนไฟช็อตตายโอเคไม่เป็นไร ฟึบ โอเคครับก็เสร็จไป quest หนึ่งนะผมฆ่านกสีเขียวครบแล้วนะครับ ก็เหลือกับนกสีฟ้ากับนกสีขาวอย่างละสองตัวนะครับ โอเค โอเคครับเออก็เหลือเออนกสีฟ้ากับสีขาวอย่างละตัวแล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมตามหานกต่อเลยนะ โอเคครับผมก็ได้ quest quest เสร็จแล้วครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมก็จะหาคนต่อเลยนะครับ ก็ อืมไม่รู้ว่าคนอยู่ไหนกันบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเดินหาคนกันต่อเลยนะครับ ก็โอเคครับผมก็เจอหนึ่งคนแล้วนะครับ ก็เขาอยู่ในบ้านนะครับ ก็ผมก็เดินมาเจอบ้านเรื่อยๆเลยนะ ก็โอเคเขามีอะไรมาขายบ้างเขามีพวกเก้าอี้นะครับผม ก็อันนี้อุ๊ย โอเคเดี๋ยวผม ผมว่าผมจะขายของก่อนนะทุกคน ก็อุ๊ยนกแก้วอะ โอ้ขายเลยแล้วกัน <laughs> ขายนกนะครับทุกคน โอเคครับ เราก็เจอแค่คนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปหาคนต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับผมเจอหนึ่งคนแล้วนะครับ โอ้เขาอยู่เขาอยู่ตรงนี้นะทุกคนเขาปลูกผักปลูกไร่ปลูกสวนนะทุกคน โอเค เอ่อ โอ้โห ต้องการเห็ดอาราบาเตอร์นะ แล้วก็ต้องการแครอทแล้วก็ต้องการฟักทองนะครับ ก็โอเค ผมผมคิดว่าผมเจอแล้วหนึ่งอย่าง ก็เจอแครอทแล้วนะครับทุกคน นี่ <laughs> แล้วก็เอ่อ ที่นี่ผักมันก็จะมีเอ่อ เห็ดอาราบาเตอร์นะครับผม แต่ฟักทองไม่มีผมต้องกลับไป map ก่อนหน้านี้นะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวมีดิ เออนี่ไงฟักทอง เออทำไมจะไม่มีล่ะ โอเคเดี๋ยวผม เออขอตัดฟักทองก่อนนะครับทุกคน นี่ครับผมแล้วก็เห็ดอาราบาเตอร์ โอเคเดี๋ยวผมต้องไปหาเห็ดก่อนนะครับทุกคน โอเคครับก็เจอเห็ดอาราบาเตอร์นะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมตัดก่อนเลยนะทุกคน โอเค quest เราก็ครบแล้วนะครับ โอเค ผมมาส่ง quest แล้วครับ นี่ทุกคนได้พัน อี เอ็กซ์ พี นะ โหได้พวกยามาด้วย โอเคเลเวลก็ up แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา up status กันเลยนะครับ ก็เอ้ย ไอ้นกเวนนี่ จงล่วง อืม ผมแต่ไง ผมต้องการไล่เวทไง นี่ไง โอเค โอ้ผมเพิ่งสังเกตแล้วเลือดผมเยอะมากเลยนะ <laughs> มันเลือดเพิ่มตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ย โอ้โห สงสัยอนาคตต้องเจอศึกหนักแน่ครับผม ก็แบบ โอ้แบตจะหมด โอเค เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกัน part หน้าครับผม ก็ไม่มีอะไรละคลิปนี้ก็ไปละ bye